บ่แม่นโจทย์แบนไล่ถามข่าวเข้ากัน พี่ก็ถามเข้าฉัน ฉันก็ถามเข้าพี่บ้านเกิดเมืองนอนกับทั้งน้ำมาก่อนเสือสายไล่ลองถามกันไปในสองลักธรรมดาพี่มีภรรยาหรือยังเป็นโสดขออภัยโทษถามต่อชุมชนลูกได้แล้วจักคนไทยหญิงน้อยใหญ่ท่านเนี่ยลำเดี่ยวไปแทนพ่อกอดเห็นกะให้พี่สาดแดงออกเป็นก่อก่อถามย่อดอวันเกิดเมืองนอนเกิดตำบลอำเภอซื้อใดไข่แกงแรงเว้นมือคือกับพี่บอทำให้ปอเป็นฝ่ายฝนฟ้าอย่างใดบ้านของพี่นั่นใดไกลห่างอำเภอจากกี่เลอใส่เมียระวังทั้งเที่ยวใดในวันนี้พี่ได้ดุงมาลำลัดเอ้ยลัดเดินกาตีนลือมาขี่ย้อนยันรอเอาเด้อพี่หมอแค้นเป็นเพื่อนแค้นเป็นเพื่อนลงเงินใหญ่ยังรอให้นางสับดังและตามขอบาสับและตามขอบอนถาม มันเป็นตะเกียวอยู่ได้เนาะแม่วัน
เป็นตะเกียวอยู่ เจ้าของก็บ่มีผัวแม่ พอนี้หลัดกับเมียป๋าแล้วแม่ก็เอากันซะเปียง เออ ดีเด้
เอาก็เอา เฮ็ดจังไหนฮะนี่บัดย่ำนอนย่ำหนาวฮะเนี่ย
เอาก็นั่งเบิ่งกัน
ไว้ หนาวมาพ่อมันหนาวแห้งแต่แท้ได้หนาวว่าคือเก่าเด้ลูกคนสิหามไปไว้ ตีนบ้านทงหน้าไปตากแดด ผู้เฒ่าดือแดดอุ่นพันโค้มกันบัดเนี่ยเฮ็ดกุยฟุ้ยกุยฟุ้ยฟองน้ำลายไหลย้อย เด็กน้อยปล่อยกล้วยออกมากล้วยมันห่าวไหลกันเต้นความเบิ้งไปท้องเท่า เขาไม่ยินอยู่ใต้ว่าไม่ยังเท่าบินความเข้าไปหนี เขาพอไส้วางไหนหูบ่แวงคำเบีย พนาวาน้ำลายย่อยใส่เอิกกันแม่ยังเข่าย่อยใส่เอิกคอยนี่น้ำไฟ พนะ บาดนี่หมามันน่าหุ่มซะแล้วบาดเนี่ย เสียงคนน่ะผู้เฒ่าน่ะใส่กำลังหลาย หมามาหุ่มสาบลาบมันมาแม่นเอิญมันมากินเข่าเจ้าสิหาจากไหน มันก็เป็นไปตัวอะไรจังสันละน้อง
เฮียนมีแต่ลางเนาะบัดนี้
ไว้แต่กี่เฮียนมีตารางเด้เงือกขั้นใดแพ้แว่เด้
เดี๋ยวเบิ่งเลย
เย้ยตั้งแต่หมาเป็นวอกอะเมียนเฮียนดีๆล่ะเอาสาดปูอย่าให้เห็นปองพนาบอกลูก จักน้อยหมามันเป็นวอกมันสิทมน้ำลายใส่ไหมรับวอมาแง่ถึงแม่พนาวาเจ้าสิว่าคักบันได แม่วัน <laughs> ยามน้ำลายหมาวอก เอาคอยก็จะเว้าบ้าไปโพดและแม่ละกะไดเนาะ เอาเรื่องบุญจักหน่อยล่ะ บุญหลายสายเย้าเฮาจังได้มาพบมาพอ ย้อนบารมี วัดป่าของเฮานี่ละเพิ่นสลองอุโบสถเฮาก็ได้มารวมนำเพิ่นสะตัวมีศาสนาพิธีฟังเด้อเจ้าอีพ่อดอกปีกุล คำว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกออกได้คือไม่ดอกผ้ากลางไผกินกับไผทำกับไผได้เปรียบคือเฮากินเขาไผกินไผกะอิ่มบ่ฮอนไปอิ่มทองเด้อเขาพุน เอ้ยผู้บ่กิน มิฉะนั้น เพิ่นพาเฮาเฮ็ดตั้งแต่สิ่งดีๆสิ่งงามๆเฮ็ดตั้งแต่บุญตั้งแต่ทานรักษาศีลไว้ แนวผู้จังหนึ่งวัดบ่เขาพระเจ้าก็บ่ถือ วัดพระเขาพระเจ้าก็บ่นบ <laughs> แม่ใหญ่ เขาหนึ่งอยู่บ้านตัวข่อยอ่ะ แม่ใหญ่ตันไปจำพรรษาไปเขาศีลนั่นตัวข่อยบ่ วันศีลตัวข่อยสิพาไปจำศีลไปบ่ได้ดอกนานั้นเป็นอย่าง ข่อยข้ามอนพนัละว่าปีรุ่นมาข่อยถามอีก เจ้าไปน้ำข่อยถอยบ่แม่ป้าปีนี้เขาพรรษาอีกแล้วไปจำศีลข่อยไปบ่ได้ดอกนานั้นเอ้ยเจ้าข้าหยัง บัดนี้ข่อยข้าหลานพนาวา ข้าไปข้ามาบ่ทันพ่อสีหามือแล้วบัดเนี่ย ได้ยินแต่เสียงระเบิดเวลา ได้ยินแต่เสียงเพ่งสุดท้าย ระเบิดเวลาตั้ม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 เสียงผู้ใดเป็นอย่างสูผู้ใดจุดพนาวา แม่ยายตันเล่าตายพนาวา ได้ยินแต่เสียงอ่ะเขาร้องเพลงทรงไทยให้เล่า เน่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  เน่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  เลยบ่เห็นวัดจากเทีย นี่ละวัดพ่อเขาพ่อเจ้าบ่นบ มีฉะนั้นเพิ่นผ้าเห็ดพวกเนาะกะยอนมาตาพี่เนาะเท่า อดสว่าจับมาเนี่ย มันเป็นจังไดพี่เลียน
มันล้มแห้งล้มไปพุ่นเขาก็เลยถอยไปน้ำเจ้าดอก
เจ้านั่นล่ะแง่ข่อยมาบ่เศร้าจักเทียเห็นว่าแง่ได้
ขอโท ษอย่าพากันแงกกันใส่ฟังใส่ฝาคักละ
ก็ สั้นด้วยเป็นสั้นเด้เถ่าแห้งเถ่าแห้งเป็นตานายเด้
โอ้ย
เอ้ย
หมอจะแย่มาหลายเซียวหมอลำผู้ชายแหงจอย
จอยบ่สำคัญดอก อ้วนบ่จอยก็คือกันน่าละสนอกเดี๋ยวได้ลาเดี๋ยวได้ฟอนเดี๋ยวได้เต้น เอาว่านี่นะแต่ฟังได้เจ้าอีพอดอกปีกุลว่างนี่ทันทำบุญสัทธาแก่กาหาหมอลำยังสามาเสพมางั้นเอามาโตเทียงกันหาความสมเสริญให้ของบุญดาบเดินในสัตว์หกสมบุญจังสาลาตนทุนนำลงเด็ดขาดและเก่า ลองพวกญาติหน่อยอย่าอิงสาวมีห่วงออกหัวเขาแม่พี่นักปราชญ์มาฟังลำเด็ดขาดไปสัวไปดีจังตัวในเวทีวางลงกงทาในมือนี้บ้านใดใดกาซาตึงตังดังไก่จ้างหมอลำใดไผ่ถามกันเวินเวินถามหาน้ำและซื้อใดไผ่พังไผ่สัตว์ถ้าบอกลงไปว่าผู้นั้นผู้นี้สองกับแม่นตมพี่ผู้เคยแตกปุจฉาเอามาทนด้านหน้าสิทด้านกาดไหลเจ้าพาจัดแต่งใส่ปลูกมันปันลำแต่งบอนบูซาทำบอนนอนบอนอยู่โตบูซาโตหมูแนวต่างเชิงเทียนหอปลาขุดหอเตียนลงตาวันออกเป็นผู้อยู่ทางนอกให้รักษาทางปกป่าลำสาทานทองทิวทองซอดีพอดอกเถาพ่อเรียบร้อยพ่อดีฉันขึ้นสู่เวทีนี่แสดงบทบาท สุดหมูเจ้าเปียงจังงามแท้นี่แม่ งามทั้งสุดงามทั้งคน ฟอนกะงาม ชุดกะงามเป็นขบวนเป็นทีมกันเลยขอยกย่องขอยกย่องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้หมอลำหลายบาทนี่กะสิยาวท่านนี้บาทเนี่ยยาวได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นล่ะ ให้เพิ่นได้ฟ้อนใส่ฟ้อนถือกับฟ้อนโลดเด้อพอถือกับฟ้อนโลด ถ้าไม่ใหญ่ลำผิด <laughs> เอาล่ะย้ำมาพี่อีกมันหย่อนไปอีกละเฮ้า เป็นไหน มาพี่บังกะดูเจ้า เจ้านั่นละ พ่อใหญ่เลิศหน่อย เต้ยติละ เออ ยาวเลย มาพี่มาพี่มาพี่เท่า เพลงเด้อเพลงเด้อ อายเอ่ยมีแฟนหรือยัง อายเอ่ยมีแฟนหรือยังที่ได้มาฟังหมอลำวันนี้ คนใส่เสื้อดอกหรือใส่เสื้อลายมีแฟนมากมายใช่ไหมคนดี หรืออายนั้นยังอยู่เปลี่ยวหรืออายนั้นยังอยู่เปลี่ยวคงไม่คงเกี่ยวสาวหมอลำละสิ สาวหมอลำนี้ยังได้คู่ สาวหม อลำนี้ก็ยังไรคู่ได้โปรดเอ็นดูอย่าได้นายนี้ รับรัก หมอลำคนยากสาวนั่งขอฝากน้ำใจไมตรี ขออายอย่าได้ด่าส่ง ขออายอย่าได้ด่าส่งอายตกลงรีบสมัครไมตรี